กดไลค์ กดติดตาม และขอความเมตตาอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้มานาด้วยนะคะ ไปจ้า ไปฟังนิยายกัน นิยาย เรื่อง รักมิใช่แค่อยากใช้คำว่าสามี จะมั่นในสัญญารัก หลังจากที่ธนาและขวัญอยู่ด้วยกันมาหลายปี ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามแผนของครอบครัว พวกเขาสามารถพยุงธุรกิจให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยการแต่งงานของทั้งคู่ แต่สิ่งที่ขวัญรู้ดีอยู่ในใจ คือความรักที่เธอมีให้ธนา เป็นความรักที่ไม่มีคำตอบกลับ เธอรู้ว่าเขาแต่งงานเพราะหน้าที่ไม่ใช่เพราะรัก คืนหนึ่ง ธนากลับมาบ้านช้ากว่าปกติ ขวัญนั่งรอเขาด้วยใบหน้าเคร่งเครียด หัวใจของเธอเต้นรัว เธอพยายามสงบใจตัวเอง แต่เมื่อเห็นธนาเดินเข้ามาพร้อมกับกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงชัดเจน สัญชาตญาณบอกให้เธอรู้ว่า เขาไปทำอะไรมา พี่ธนา ทำไมกลับบ้านดึกอีกแล้วคะ ขวัญถามเสียงสั่น ก็แค่ไปพบลูกค้าธุรกิจ เขาตอบหน้าตาย พร้อมกับหันหลังเดินขึ้นห้องโดยไม่สนใจสายตาของขวัญที่มองตามไปด้วยความเจ็บปวด วันเวลาผ่านไป ขวัญพยายามอดทนและปฏิบัติตนเป็นภรรยาที่ดีอย่างที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานบ้าน หรือต่อหน้าคนในครอบครัว เธอไม่เคยบ่นถึงพฤติกรรมของธนากับใคร แม้ว่าในใจจะทรมานแค่ไหนก็ตาม แต่แล้ววันหนึ่ง ขวัญพบหลักฐานบางอย่างในโทรศัพท์ของธนา ทำให้เธอรู้ว่าเขาไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อเธอเลย สิ่งที่ทำให้เธอเจ็บปวดยิ่งกว่า คือผู้หญิงคนหนึ่งส่งข้อความมาท้าทายเธออย่างเย้ยหยัน คุณขวัญน่ะอ่อนหัดไปนะคะ ฉันต่างหากที่ทำให้ธนาเป็นของฉัน น้ำตาขวัญไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ความเสียใจและความโกรธผสมปนเปกันไปจนเธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับธนาในคืนนั้น พี่ธนา ถ้าพี่ไม่มีใจให้ขวัญแล้ว ทำไมถึงต้องทำร้ายกันแบบนี้ด้วย ขวัญถามเสียงแข็ง หัวใจที่อ่อนแอของเธอกลับกลายเป็นความกล้าหาญ ธนามองหน้าขวัญด้วยสีหน้าที่สับสน แม้เขาจะไม่เคยคิดว่าจะรักขวัญอย่างจริงจัง แต่ในสายตาเศร้าของเธอที่มองตรงมา มันทำให้หัวใจเขาสั่นไหว ขวัญ ผมขอโทษ แต่ผมก็เป็นของผมแบบนี้ ขวัญเองก็รู้ดีว่าการแต่งงานของเราไม่ใช่เพราะความรัก แต่พี่สัญญาแล้วว่าจะรักและให้เกียรติขวัญ ขวัญเองก็พยายามทุกอย่างเพื่อให้พี่มีความสุข ทำไมถึงยังทำแบบนี้อีก ขวัญพูดทั้งน้ำตา ความอดทนทั้งหมดถูกทำลายลงจนไม่สามารถห้ามความเจ็บปวดได้อีก ธนาได้แต่เงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะค่อยๆ เอื้อมมือมากุมมือขวัญ เขามองเธอด้วยแววตาที่เริ่มเปลี่ยนไป ขวัญ ผมขอโทษ ผมรู้ว่าผมไม่ดีพอ แต่ผมก็ไม่เคยคิดจะปล่อยขวัญไปจริงๆ แต่ขวัญก็รู้ดีว่าคำสัญญานี้ยังคงไม่มั่นคง ธนายังมีสายตาหาเศษหาเลยอยู่ตลอด เพราะสำหรับเขาการแต่งงานนี้ยังไม่ใช่ความรักที่แท้จริง แต่ขวัญก็ยังคงหวังว่าสักวัน ธนาจะรักเธออย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ในฐานะของภรรยาตามกฎหมาย แต่ในฐานะคนที่เขาเลือกจะรัก และซื่อสัตย์อยู่เคียงข้างโดยไม่มีใครอีก หลังจากการพูดคุยกันในคืนนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างขวัญและธนา ก็เหมือนจะยิ่งห่างไกลกันออกไป ทุกวัน ขวัญต้องเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจ เธอยังคงทำหน้าที่ของภรรยาอย่างสุดความสามารถ แม้จะรู้ดีว่าหัวใจของธนาไม่เคยมีเธออย่างแท้จริง กระทั่งวันหนึ่ง ขวัญตัดสินใจลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อไม่ให้หัวใจที่แสนเจ็บปวดของเธอทรุดโทรมลงไปกว่านี้ เธอเริ่มออกไปพบเพื่อนๆ ไปทำงานอาสาในชุมชน และเริ่มกลับบ้านดึกขึ้น ซึ่งต่างไปจากเดิม ธนาเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ เขารู้สึกถึงความห่างเหินของขวัญที่แปลกไป และบ่อยครั้ง เขาก็แอบมองเธอด้วยความรู้สึกบางอย่างที่เปลี่ยนไปในใจ เย็นวันหนึ่ง ธนาพบว่า ขวัญกลับบ้านพร้อมรอยยิ้มที่สดใส สวมเสื้อผ้าเรียบหรูและดูมั่นใจ เขามองเธออย่างตะลึง แต่ก็แสร้งทำเป็นไม่สนใจ เขาอยากจะถามเธอว่า ไปไหนมา แต่กลับไม่กล้าถามตรงๆ กลับดึกเชียว ไปไหนมา ธนาถาม พร้อมแกล้งทำเสียงเฉยชา ขวัญยิ้มบางๆ ขวัญไปทำงานอาสาสมัครค่ะ พี่ธนาไม่ต้องห่วงนะ ขวัญไม่ได้ออกไปไหนแบบที่พี่ทำหรอกค่ะ คำพูดของเธอแฝงความในอย่างเจ็บแสบ ธนาถึงกับนิ่งอึ้ง แม้จะรู้ดีว่าเธอหมายถึงอะไร แต่เขาก็ยังพยายามกลบเกลื่อนความรู้สึกด้วยการทำตัวเย็นชา เขาพูดประชดกลับไป แล้วจะไปทำเพื่อใครล่ะ หรือตอนนี้คิดจะเปลี่ยนใจไปมีคนอื่นแล้วหรอ ขวัญหัวเราะในใจเมื่อได้ยินคำพูดนั้น เธอรู้ดีว่าในใจของธนาอาจจะเริ่มมีความหวงแหนเธออยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่กล้าสารภาพ ขวัญแค่ยิ้มแล้วตอบกลับอย่างมั่นใจ ขวัญไม่คิดจะทำแบบนั้นหรอกค่ะ แต่ถ้าพี่ธนาคิดว่าขวัญไปทำให้ใครหลงรักแล้วก็ ขวัญคงทำพลาดแล้ว เพราะคนที่ขวัญอยากให้รักขวัญมีเพียงแค่พี่ธนาคนเดียว คืนนั้นธนานอนไม่หลับ เขาหวนนึกถึงคำพูดของขวัญที่พูดด้วยความจริงใจ ความรู้สึกสับสนเริ่มเกิดขึ้นในใจของเขา อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน1 สัปดาห์ต่อมา วันหนึ่ง ขวัญต้องไปเข้าร่วมงานเลี้ยงของชุมชน โดยมีเพื่อนอาสาสมัครชายคนหนึ่งไปด้วย เธอเลือกใส่ชุดสวยที่เสริมให้เธอดูสง่า และนั่นทำให้ธนารู้สึกหงุดหงิดในใจ แม้ว่าเขาจะทำตัวเฉยชา แต่ลึกๆ เขารู้สึกเหมือนกำลังจะเสียเธอไป หลังจากกลับมาจากงาน ธนาเริ่มคิดว่าควรพูดความรู้สึกนี้ออกไป เขาเริ่มเข้าใจว่า ขวัญไม่ได้เป็นเพียงภรรยาตามกฎหมายที่แต่งงานเพื่อธุรกิจเท่านั้น แต่เธอคือผู้หญิงที่ทำให้เขาอบอุ่นใจโดยไม่รู้ตัว ธนาจึงตัดสินใจพูดคุยกับขวัญในคืนนั้น เขามองเธอด้วยสายตาที่อ่อนโยน และจับมือเธอไว้แน่น ขวัญ ผมขอโทษที่ทำให้คุณเสียใจมาตลอด ผมรู้แล้วว่าคุณสำคัญแค่ไหน ผมอาจจะยังไม่ได้เป็นสามีที่ดีพอ แต่ผมอยากจะเริ่มใหม่กับคุณด้วยความรักจริงๆ ขวัญมองธนาด้วยความรู้สึกหลายอย่าง ทั้งเจ็บปวดและดีใจ แต่เธอก็ยังคงตอบกลับอย่างเรียบง่าย ขวัญขอโอกาสแค่ครั้งเดียวพี่ธนา ถ้าครั้งนี้พี่รักษาคำสัญญาไม่ได้ ขวัญจะไม่กลับมารออีกแล้วนะคะ คำพูดของขวัญเหมือนคำมั่นสุดท้ายที่เธอให้เขา ธนาพยักหน้าด้วยความหนักแน่น เขาตัดสินใจที่จะรักษาคำมั่นสัญญาและให้เกียรติเธอไม่ใช่เพียงเพราะหน้าที่ แต่เพราะความรักที่แท้จริง ขณะที่ธนาพยายามรักษาคำสัญญากับขวัญ เหตุการณ์ที่เขาไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น วันหนึ่ง ขวัญได้รับข้อความจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอรู้จักจากข่าวซุบซิบเล็กๆน้อยๆที่เคยได้ยินจากกลุ่มเพื่อนอาสาสมัคร ผู้หญิงคนนี้ชื่อออน เป็นหญิงสาวสวยและเย้ายวนที่เคยทำให้ธนาอ่อนแอใจในช่วงก่อนแต่งงาน ออนส่งข้อความมาหาขวัญด้วยถ้อยคำที่เย้ยหยันและไร้ยางอาย โดยบอกว่า เธอเองก็รู้อยู่แก่ใจใช่ไหม ว่าฉันเป็นใคร ที่จริงแล้วธนายังรักและอยากมาหาฉันอยู่เสมอ เขาแค่รู้สึกผูกพันกับเธอเท่านั้น ไม่ใช่รักจริงๆหรอก ขวัญกัดฟันสกัดกลั้นความโกรธเอาไว้ เธอตัดสินใจนัดเจอกับออนเพื่อพูดคุยเปิดใจ เพราะไม่อยากให้ชีวิตแต่งงานที่พยายามรักษาไว้ ต้องพังลงเพราะการเย้ยหยันเช่นนี้ ขวัญเลือกสถานที่เป็นร้านกาแฟเล็กๆที่ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่าน แต่เธอไม่คาดคิดเลยว่า ออนจะมาถึงพร้อมกับท่าทีที่ดูมั่นใจอย่างเต็มที่ ออนมองขวัญด้วยสายตาที่ดูถูก คิดว่าแค่ได้เป็นภรรยาตามกฎหมายของธนาแล้ว จะเอาชนะฉันได้หรอ ขวัญพยายามรักษาความสุภาพ แต่แววตาของเธอเต็มไปด้วยความอดทนที่กำลังจะหมดลง ขวัญไม่สนใจเรื่องของการเอาชนะใคร แต่ต้องการให้ธนาให้เกียรติการแต่งงานของเราเท่านั้นค่ะ ออนหัวเราะเย้ยหยัน เกียรติงั้นหรอ ผู้ชายแบบเขานั่นหรอ ที่จะให้เกียรติเธอ ธนามักจะมาหาฉันอยู่เสมอ ถึงเธอจะพยายามแค่ไหน ก็ไม่มีทางทำให้เขาลืมฉันได้หรอก ขวัญยิ้มเยือกเย็น เธอตัดสินใจที่จะไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ ถ้าอย่างนั้น ทำไมไม่ถามเขาดูล่ะคะ ว่าจะเลือกใคร ถ้าพี่ธนาเลือกคุณจริง ขวัญจะเดินออกไปเองโดยไม่ขออะไรเลย แววตาของออนเริ่มหวั่นไหวไปเล็กน้อย เพราะแม้เธอจะมีเสน่ห์และกล้าท้าทาย แต่ลึกๆแล้ว ก็รู้ดีว่า เธอไม่มีอะไรผูกพันธนาไว้ได้ มากไปกว่าความเสน่ห์ที่มีในยามนั้น เย็นวันนั้น ขวัญกลับบ้านโดยไม่แสดงอาการใดๆให้ธนาเห็น แม้ในใจของเธอจะสับสนและเจ็บปวด เธอต้องการให้เขาตัดสินใจเองโดยไม่มีการบังคับ คืนนั้น ธนาเห็นความเงียบของขวัญที่ผิดปกติ เขาเริ่มรู้สึกผิดหวังในตัวเอง และรู้สึกเสียใจที่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เมื่อเห็นขวัญนั่งอยู่ในสวนหลังบ้านด้วยสีหน้าเศร้า เขาเดินเข้าไปหาและนั่งลงข้างๆ ขวัญ ผมทำให้คุณเสียใจอีกแล้วใช่ไหม เขาถามเสียงแผ่วเบา ขวัญหันมามองเขา น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นในดวงตา แต่เธอก็พยายามยิ้ม พี่ธนา ขวัญไม่อยากเสียใจอีกแล้ว ขวัญอยากให้มั่นใจว่าพี่จะรักและซื่อสัตย์จริงๆ ถ้าพี่คิดจะมีใครอีก ขวัญพร้อมจะเดินจากไปค่ะ ธนารู้สึกสะเทือนใจ เขาเอื้อมมือมากุมมือเธอไว้แน่น ขวัญ ผมสัญญาว่าจะเลิกกับออน ผมจะเป็นสามีที่ดีกับคุณ แม้คำพูดของธนาจะฟังดูจริงใจ แต่ขวัญรู้ดีว่าความเชื่อใจที่เธอมีต่อเขา ยังต้องรอดูการกระทำต่อไป หลังจากที่ธนาสัญญากับขวัญคืนนั้น เขาตัดสินใจที่จะเดินออกจากเรื่องวุ่นวายที่เขาก่อไว้ ธนานัดพบออนในร้านอาหารหรูแห่งหนึ่ง เขาต้องการพูดให้ชัดเจนว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาต้องจบลง ออนเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มเย้ายวนเหมือนทุกครั้ง วันนี้ออนคิดถึงพี่ธนามากเลยนะคะ คิดถึงตอนที่เราเคยมีความสุขกัน ธนาถอนหายใจ และมองออนด้วยสายตาที่แข็งกร้าว ออน ผมขอโทษนะ แต่ผมตัดสินใจแล้วว่าจะไม่กลับมาหาคุณอีก ผมต้องการใช้ชีวิตอยู่กับขวัญจริงๆ รอยยิ้มของออนเลือนหายไปทันที เธอมองเขาด้วยความโกรธและความเสียใจที่ปะปนกัน พี่ธนา นี่พี่คิดจะทิ้งออนเพื่อกลับไปหาผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนนั้นหรอคะ ทั้งที่พี่ก็รู้ดีว่าเธอไม่เหมาะสมกับพี่ ไม่สำคัญหรอกว่าใครจะเหมาะหรือไม่เหมาะ สิ่งที่สำคัญคือความรักและความซื่อสัตย์ ผมต้องการเป็นสามีที่ดีสำหรับขวัญ ผมทำให้เธอเสียใจมามากพอแล้ว ธนาพูดอย่างแน่วแน่ ออนสบตาธนาเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความผิดหวัง หลังจากนั้นเธอหันหลังออกจากร้านไปโดยไม่หันหลังกลับมามองอีกเลย เมื่อธนากลับถึงบ้าน เขาพบว่าขวัญนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น ท่าทีของเธอดูนิ่งสงบเหมือนกำลังรอคอยการกลับมาของเขา ธนาเดินเข้ามานั่งข้างๆ จับมือเธอเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ขวัญ ผมไปคุยกับออนมาแล้ว และผมบอกเธอว่า เราจะจบความสัมพันธ์ทุกอย่าง ผมสัญญานะ ว่าผมจะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดอีกแล้ว ขวัญสบตาธนาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจและความหวัง ขวัญไม่ต้องการแค่คำสัญญาค่ะพี่ธนา ขวัญอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของพี่จริงๆ ขวัญอยากให้พี่ตั้งใจที่จะซื่อสัตย์ต่อขวัญและรักของเราอย่างจริงจัง ธนายิ้มอย่างอ่อนโยนและพยักหน้ารับ ผมจะทำให้ขวัญเห็นว่าผมจริงจังกับชีวิตแต่งงานครั้งนี้ ขอบคุณที่ให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับ ขวัญพยักหน้าและจับมือธนาไว้แน่น ทั้งสองคนสบตากันด้วยความเชื่อมั่นในกันและกัน แม้ขวัญจะรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าอาจจะยังไม่ง่ายนัก แต่เธอเลือกที่จะให้โอกาสความรักของทั้งสองอีกครั้ง
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่อง รักไม่ใช่แค่อยากใช้คำว่าสามี ตอนจะมั่นในสัญญารักนะคะ ก็หวังว่าคงจะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน แล้วก็ให้ข้อคิดดีๆ กับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ